สวัสดีครับ ผมลุงพลอยจากชมรมคนรักอัญมณี วันนี้เราจะมาคุยกันว่าอัญมณีคืออะไร โดยปกติแล้วคำว่าอัญมณีนั้นหมายรวมถึงเพชรด้วย แต่ในช่วงแรกนี้เราจะมาคุยกันเฉพาะเรื่องพลอยเท่านั้น และขออนุญาตใช้ศัพท์ภาษาอังกฤษที่เกี่ยวข้องบางคำเพื่อประโยชน์ในการเรียนรู้เพิ่มเติมของแต่ละท่านครับ อัญมณีอาจแบ่งได้เป็นสามประเภทได้แก่ หนึ่ง อัญมณีธรรมชาติ Natural Gemstone หรือที่เราเรียกกันว่าพลอยแท้ สอง อัญมณีสังเคราะห์ Synthetic Gemstone คือพลอยสังเคราะห์ที่มนุษย์ทำขึ้นมาจากกระบวนการผลิตที่ทันสมัย สาม อัญมณีเทียม Imitation or Simulants ส่วนใหญ่จะเรียกกันว่าพลอยอัด เช่น ซี แซด แก้วหลอม และพลาสติกหลอมเติมสีสำหรับการตรวจสอบอัญมณีเบื้องต้นโดยใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ เพื่อวิเคราะห์ว่าเป็นพลอยแท้หรือไม่นั้น เราสามารถใช้เครื่องมือดังต่อไปนี้ตรวจสอบพลอยด้วยตนเอง หนึ่ง ใช้กล้องจุลทรรศน์ไมโครสโคปตรวจหาตำหนิ หรือมลทิน inclusion ภายในพลอย เพื่อหาลักษณะหรือวัตถุที่แสดงว่าเป็นพลอยแท้ สอง ใช้เครื่องวัดค่าดัชนีหักเหของแสง Refractometer ตรวจการหักเหแสง นอกจากนี้ยังมีเครื่องมืออีกหลายอย่างที่ห้องแลบใช้ในการตรวจสอบอัญมณีโดยนักอัญมณีศาสตร์ มีข้อน่าสังเกตนะครับ ในวงการค้าพลอยเขาจะใช้รูปกำลังขยายสิบเท่า ส่องดูพลอย และอาศัยประสบการณ์จากการดูพลอย เพื่อตัดสินใจเบื้องต้นว่าพลอยเม็ดนั้นเป็นพลอยแท้ หรือพลอยปลอม แต่อย่างไรก็ตาม เพื่อความสบายใจทั้งคนขายและคนซื้อ ควรขอใบเซอร์จากห้องแลบตรวจสอบอัญมณีครับวันนี้ลุงพลอยซื้อบุษราคัมมาหนึ่งเม็ด พลอยเม็ดนี้มีใบเซอร์จากสถาบันตรวจสอบอัญมณีของจุฬาที่เรียกว่า จี ไอ ที ใบเซอร์ใบนี้บอกรายละเอียดของพลอยเม็ดนี้ดังต่อไปนี้ครับ Identification Result ระบุว่าเป็นพลอยแท้ Natural Corundum Yellow Sapphire คือซัฟไฟร์สีเหลืองที่เราเรียกว่าบุษราคัม Dimensions คือขนาดความยาว ความกว้าง ความสูงของพลอย Shape คือรูปทรง Cut คือรูปแบบของการเจียระไน Color คือสี Weight คือน้ำหนักกะรัต Comments คือระบุว่าพลอยเม็ดนี้ผ่านการปรับปรุงคุณภาพด้วยการเผา Remarks คือพบเบริเลียม ครับเมื่อใบเซอร์รับรองแล้วว่าเป็นพลอยแท้ เราหยิบรูปขึ้นมาส่องดูเลยครับ ว่าจะเห็นตำหนิอะไรบ้าง ที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้คือ เส้นหินตำหนิในพลอยแท้ ยินดีด้วยครับ ตอนนี้ท่านดูพลอยแท้เป็นแล้ว ตอนหน้าเรามาดูพลอยเม็ดนี้กันต่อนะครับ สวัสดีครับ